สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M วัน วันนี้เวลานี้เสนอตอน ส่วนมาเบิ่งการนึ่งข้าวแบบโบราณครับผมใส่ถ่านใส่ฟ
อืมื
น
อืม
กำลังนึ่งกำลังหุม
อืม
คือประหารนะปิดมันเนี่ยล่ะยายจอย
อ๋อพี่ชายเหรอคะ
โอ้สิใส่แล้วสิสุกแล้ว
จ้า ปีนนะคะเนาะ
อืม เดี๋ยวจักสอบแล้วเขาปีนี้
เนอะบ่หลายดอกแบบสิบ
ข่อยสามสิบนึง
บ่ อ๋อ
ธรรมดาครับเสียใช่ครับส่งปุ๋ยส่งนั่นมีรถนั่นรถนี่โอ้คนรวยแล้วครับช่วงนี้
เออพ่อได้อยากให้กินอยู่ค่ะ
อ่า
เนาะคือเนาะนี่เนาะ แน่นอนใจแล้วอยากจะแน่นอนใจแล้ว โอ้ยโอ้ยเบาเข็ดคือเถอะเนาะ ฮะ
นี่ครับมันหุ่มอะครับเนี่ย
ฮะ เออ
มีไม้คันด้ามบ่โอ้สวยงามซะเหลือเกิน
เออเออ
ให้แน่นะ
เออฮะ
ให้นะนะ
บ่นะ อ่ะ
เฮ็ดให้แหน่
เฮ็ดให้จังได๋เดี๋ยวจะ เอาหยัง
ก็มากินผักกระถินแล้วก็พากันอีเลิศอะ
โอ้ยแม่นบ่เนาะ มักตำลึงกะซักตำลึงตัวนี้
กินกับป่นสด เออกันนะผักกระถินกับผักตำลึง
อืมโอ้ยสองยอด อันนี้มันแก่เลยค่ะตัวนี้ มันจะเป็น
บ่รู้ ดึงมาได้แค่นี้บ่เห็นหู
โอ้ โหย
แดนมาแต่อบต.พุ่น
อืม
แม่นตกซะแล้ว
นะ
ครับของน้ำผมครับ
อืม
ทางนี้ก็ทางออกไปทุ่งครับผมเนี่ย บรรยากาศที่สุดๆเลยครับสดชื่นมันนอกเขา ต้นบักข้อยังอยู่นะมายายจอย
เนี่ยแล้วเขากำลังเป็นหมากเป็นดอกเลย
ขอกินได้เด้อมันเป็นแล้ว
กินย่ามไหนคะนี่ กินย่ามได้
ตอนมันเป็นผลแล้วเนาะ
โอ้
นี่ครับต้นบักข้อนะครับนี่ครับ
ย
ตอนนี้ขางเงื่อนเพิ่นครับต้นกล้วย ที่สุกยังหวีแล้วบ่ยายจอย
อะไรนะคะ
กล้วยสุกยังหวีแล้วบ่
โอ้ย ไม่กินเบิร์ดจะหางห่านแล้ว
นั่นแหละก็วัดครับน่าดูน่าร่างครับผม
นี่มีวัดแน่มันจะต้นแน่